สวัสดีค่ะ หัวข้อต่อมานะคะ เป็นการแก้อสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวนะคะ ความหมายก็คือการหาจำนวนที่แทนค่าในอสมการ แล้วทำให้อสมการนั้นเป็นจริง โดยอาศัยคุณสมบัติของการไม่เท่ากันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูคุณสมบัติของการไม่เท่ากันนะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ มาดูในตารางนะคะ ก็จะมีสมบัติของการบวก แล้วก็สมบัติของการคูณของจำนวนที่ไม่เท่ากันนะคะ มาดูสมบัติของการบวกก่อนค่ะ ข้อที่ 1 บอกว่าเราให้ a b c เนี่ยเป็นแทนจำนวนจริงใดๆนะคะ ข้อ 1 ถ้า a น้อยกว่า b แล้วถ้านำ c ไปบวกเนี่ย a บวก c ก็ยังน้อยกว่า b บวก c อยู่นะคะ ก็คือถ้าบวกตัวเลขทั้งสองข้าง เครื่องหมายก็ยังเป็นเหมือนเดิมอยู่นะคะ ต่อมาข้อที่ 2 บอกว่าถ้า a น้อยกว่าหรือเท่ากับ b ถ้านำ c เข้าไปบวกทั้งสองข้าง a บวก c เนี่ยก็ยังน้อยกว่า b บวก c อยู่นะคะ ต่อมาข้อ 3 บอกว่าถ้า a มากกว่า b ถ้านำ c ไปบวกทั้งสองข้าง a บวก c ก็ยังคงมากกว่า b บวก c นะคะ และข้อสุดท้ายนะคะ ข้อที่ 4 ถ้า a มากกว่าหรือเท่ากับ b ถ้านำ c ไปบวก ก็จะเป็น a บวก c มากกว่าหรือเท่ากับ b บวก c อยู่นั่นเองนะคะ ให้จำว่าสมบัติการบวก ถ้าบวกทั้งสองข้างด้วยตัวเลขเดียวกัน เครื่องหมายนะคะ ก็ยังคงเหมือนเดิมอยู่นะคะ ไม่เปลี่ยนแปลงใดๆเนาะ โอเค ต่อมานะคะ มาดูสมบัติการคูณของการไม่เท่ากันบ้างนะคะ เราก็ให้ a b c แทนจำนวนจริงใดๆนะคะ จำนวนจริงใดๆก็หมายถึง ไม่ว่าจะเป็นจำนวนเต็มบวก เต็มลบ เต็มศูนย์ทศนิยมใดๆก็แล้วแต่นะคะ ก็จะมีสมบัติดังนี้ ข้อ 1 ให้ a น้อยกว่า b และ c เป็นจำนวนจริงบวก จริงบวกก็หมายถึงเป็นค่าบวก เช่น 1 2 3 4 5 หรือทศนิยมที่เป็นบวกก็ยังได้นะคะ ถ้านำจำนวนบวกมาคูณ เครื่องหมายก็ยังคงเหมือนเดิมอยู่ ก็จะทำให้ a คูณ c น้อยกว่า b คูณ c อยู่นั่นเองนะคะ ก็คือเครื่องหมายก็ยังคงเหมือนเดิม ถ้าเราคูณด้วยจำนวนจริงบวกนะคะ ต่อมาข้อที่ 2 ถ้าให้ a น้อยกว่าหรือเท่ากับ b และมี c เป็นจริงบวก นำ c เข้าไปคูณ ab ก็ยังคงน้อยกว่าหรือเท่ากับ bc ก็ให้จำว่าถ้าน้อยกว่าหรือเท่ากับบวกนำจำนวนจริงบวกเข้าไปคูณ เครื่องหมายก็ยังคงเดิมเป็นน้อยกว่าหรือเท่ากับอยู่นะคะ ต่อมาข้อ 3 ให้ a น้อยกว่า b และ c เป็นจริงลบนะคะ แล้ว AC จะมากกว่า BC นะคะ ตรงนี้ที่แตกต่างไปเนาะ ให้จำว่าถ้าเป็นจำนวนจริงลบเข้ามาคูณ เครื่องหมายจะเปลี่ยนจากน้อยกว่าเป็นมากกว่าทันทีนะคะ ทำนองเดียวกัน ตัวอย่างข้อที่ 4 เช่นเดียวกันเลยค่ะ เครื่องหมายน้อยกว่าเท่ากับ ถ้ามี c เป็นจำนวนจริงลบ เครื่องหมายจะเปลี่ยนจากน้อยกว่าเท่ากับเป็นมากกว่าเท่ากับ หรือตรงกันข้ามนั่นเองนะคะ ถ้านำจริงลบเข้าไปคูณทั้งสองข้างของสมการนะคะ ต่อมาข้อ 5 ถ้า a มากกว่า b และ c เป็นบวก ถ้าเป็นบวกเครื่องหมายยังคงเดิมนะคะ ข้อ 6 ก็เช่นกัน เป็นมากกว่าหรือเท่ากับ ถ้านำ c ที่เป็นบวกเข้ามาคูณเครื่องหมายก็ยังคงเดิม ข้อ 7 กับข้อ 8 คล้ายๆกับข้อ 3 และข้อ 4 เลยใช่ไหมคะ ที่นำจำนวนจริงลบเข้ามาคูณ เครื่องหมายจะเปลี่ยนจากมากกว่าเป็นน้อยกว่า จากมากกว่าเท่ากับก็เป็นน้อยกว่าเท่ากับ ให้นักเรียนจำอย่างเดียวเลยค่ะว่าถ้านำจำนวนจริงลบเข้าไปคูณ เครื่องหมายจะเปลี่ยนจากน้อยกว่าเป็นมากกว่า จากน้อยกว่าเท่ากับเป็นมากกว่าเท่ากับ จากมากกว่าก็กลายเป็นน้อยกว่า จากมากกว่าหรือเท่ากับก็กลายเป็นน้อยกว่าหรือเท่ากับ หรือให้จำว่าเป็นตรงข้ามนั่นเองนะคะ เรามาดูตัวอย่างที่ 5 กันนะคะ แก้อสมการ x ลบ12 น้อยกว่า 9 และเขียนกราฟแสดงคำตอบนะคะ วิธีทำก่อนอื่นเลยเราพิจารณานะคะ ก็คือโดยปกติแล้วการแก้อสมการเนี่ยจะต้องทำให้ด้านซ้ายเหลือเพียงตัว x เพียงตัวเดียวนะคะ ดังนั้นอะไรก็แล้วแต่ที่ไม่ใช่ x เราต้องทำให้มันหายไปนะคะ อย่างเช่นข้อนี้เรามีลบ12 อยู่ แสดงว่ามันต้องมีตัวเลข 12 เนี่ยอยู่ใช่ไหมคะ จากสมบัติที่เราเรียนมา จะทำให้ลบ12 หายไป เราก็ต้องใช้คุณสมบัติการบวกเข้ามาช่วยใช่ไหมคะ ดังนั้นเราก็เลยต้องบวก 12 ทั้งสองข้างนะคะ ก็จะทำให้ลบ12 บวก 12 ก็จะกลายเป็น 0 ทันที ด้านซ้ายของเราก็จะเหลือแค่ตัวแปร x นะคะ จากนั้นเราก็นำ 9 มาบวก 12 ก็จะกลายเป็น 21 นะคะ ซึ่งถ้าเป็นสมบัติการบวกเครื่องหมายยังคงเหมือนเดิม ตั้งแต่แรกก็คือน้อยกว่ามาตลอดเลยนะคะ ก็คำตอบของอสมการก็คือจำนวนจริงทุกจำนวนที่เป็นยังไงคะ น้อยกว่า 21 เราก็วาดกราฟโดยการเขียนวงกลมที่ 21 ใช่ไหมคะ น้อยกว่าก็ไปทางซ้ายก็จะได้รูปหรือได้กราฟดังนี้นะคะ ก็แบบตัวอย่างข้อที่ 5 นี้นะคะ ต่อมาเรามาดูตัวอย่างที่ 6 นะคะ โจทย์บอกว่าแก้อสมการ 6x ลบ5 มากกว่า 13 และเขียนกราฟแสดงคำตอบนะคะ ก่อนอื่นเลยเราก็ต้องเขียนวิธีทำก่อนนะคะ วิธีทำใช่ไหมคะ เราก็เขียนสมการจาก 6x ลบ 5 มากกว่า 13 จากนั้นเราสังเกตค่ะว่า ด้านซ้ายเนี่ยเราต้องการให้เหลือตัวแปร x เพียงตัวแปรเดียวใช่ไหมคะ ดังนั้นเราต้องดูตัวนี้ค่ะ ตัวเลขที่มีมาก็คือลบ5เราจะทำให้ลบ5หายไปจากสมบัติการบวก เมื่อมีลบ5ก็ต้องบวก5เข้าไปทั้งสองข้างใช่ไหมคะ เราก็บวก5ทั้งสองข้างของอสมการนะคะ จะได้ 6x ลบ5เราก็บวก5เข้าไปนะคะ มากกว่า 13 เราก็ต้องบวก5เข้าไปด้วย จากนั้นลบ5บวก5หมดไหมคะ ก็หมดเนาะ ก็เหลือ0ก็จะทำให้อสมการของเราก็เหลือเพียง 6x มากกว่า 13บวก5เป็น 18 นั่นเอง จากนั้นเรามาพิจารณาต่อค่ะ 6 อยู่ติดกับ x แสดงว่า 6 คูณกับ x อยู่ใช่ไหมคะ เราต้องการทำให้เหลือ x อย่างเดียว เราต้องใช้สมบัติการคูณใช่ไหมคะ แต่คูณด้วยอะไรเอ่ย คูณ1ส่วน6ทั้งสองข้างใช่ไหมคะ ของอสมการนั่นเอง ก็จะได้ 6x เราก็คูณด้วย1ส่วน6ด้านซ้ายมากกว่า 18 คูณด้วย1ส่วน6ด้านขวาคูณเหมือนกัน จากนั้น 6 ตัด 6 ได้เลยนะคะ เสร็จแล้วก็ 6 อะไรได้ 18 6 3 18 นั่นเอง ดังนั้นด้านซ้ายเราจะเหลือ x คูณกับ 1 ด้านขวาจะเหลือ 3 คูณกับ 1 x คูณกับ 1 ก็ย่อมได้ x ใช่ไหมคะ มากกว่า 3 คูณ 1 ย่อมได้ 3 เราก็เจอคำตอบแล้วค่ะว่าอสมการนี้นะคะ ก็มีคำตอบก็คือ x มากกว่า 3 นั่นเอง เราก็ไปสรุปได้เลย ดังนั้นคำตอบของอสมการ 6x ลบ5 มากกว่า 13 คือ x มากกว่า 3 ก็คือจำนวนจริงทุกจำนวนที่มากกว่า 3 นั่นเองนะคะ โอเค จากนั้นเราก็ไปวาดเส้นจำนวนกันค่ะ ก่อนอื่นเราต้องวาดเส้นจำนวนก่อนนะคะ โอเค มีเลข 3 ปรากฏอยู่ แสดงว่าในเส้นจำนวนเราเนี่ยจะต้องมีช่วงของเลข 3 เราอาจจะเริ่มจาก 0 1 2 เวลานักเรียนวาดเส้นจำนวนเนี่ยระยะห่างของเส้นจำนวนเนี่ยต้องเท่ากันนะคะ โอเค ก็ประมาณนี้ หรือใครอาจจะวาดลบ1ลบ2ไปด้วยก็ได้ วิธีการวาดเส้นจำนวนก็คือ เราเห็นว่ามันมีเลข 3 ปรากฏอยู่ในคำตอบของเรา เราก็ต้องไปวาดวงกลมบนเลข 3 นะคะ แต่ไม่มีเครื่องหมายเท่ากับแสดงว่าต้องเป็นวงกลมโปร่งนะคะ จากนั้นมากกว่าไปซ้ายหรือขวาคะ ไปทางขวานั่นเอง เราก็จะได้แล้วค่ะกราฟที่แสดงคำตอบของอสมการ 6x ลบ5มากกว่า 13 นะคะ ก็ได้แบบนี้นะคะสำหรับตัวอย่างข้อที่ 6 เนาะ ต่อมานะคะ ตัวอย่างข้อที่ 7 บอกว่าให้แก้อสมการ8ลบ 2x น้อยกว่าหรือเท่ากับ 20 และเขียนกราฟแสดงคำตอบนะคะ ขั้นแรกเราก็ต้องเขียนการแสดงวิธีทำใช่ไหมคะ โอเค โดยปกติแล้วต้องขีดเส้นใต้2เส้นใช่ไหมคะ เพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยเนาะ จากนั้นเราก็นำอสมการที่โจทย์ให้ก็คือ8ลบ 2x น้อยกว่าหรือเท่ากับ 20 นะคะ เราต้องการให้เหลือ x ตัวเดียวใช่ไหมคะ ตัวนี้ เราก็ต้องดูตัวเลขที่ไกลจาก x ก็ต้องเป็น 8 ตัวนี้ก่อน มี 8 เฉยๆ ต้องการให้ 8 ตัวนี้หายไป เราก็ต้องบวกด้วยลบ8ใช่ไหมคะ เราก็จะต้องเขียนเลยว่าบวกลบ8ทั้ง2ข้างของอสมการนั่นเอง ก็จะได้8ลบ 2x แล้วก็บวกด้วยลบ8เข้าไปนะคะ แล้วก็น้อยกว่าหรือเท่ากับ 20 บวกด้วยลบ8นะคะ โอเค จากนั้นเราก็มาพิจารณาต่อ 8 บวกด้วยลบ8ก็หมดไปค่ะ ด้านซ้ายก็จะเหลือลบ 2x น้อยกว่าหรือเท่ากับ 20 บวกลบ8ก็จะได้เท่าไหร่คะ หรือคิดเป็น 20 ลบ8ก็ได้ ก็จะได้ 12 นะคะ ในด้านขวาของอสมการนี้ จากนั้นเราต้องการเหลือ x ตัวเดียว แต่มีลบ2คูณอยู่กับ x ดังนั้นเราต้องการทำให้ลบ2หายไป ก็สมบัติการคูณนะคะ ต้องคูณด้วยอะไรเอ่ย คูณด้วยลบ1ส่วน2ทั้ง2ข้างของอสมการนะคะ ก็จะได้ลบ 2x คูณกับ1ลบ1ส่วน 2x นะคะ น้อยกว่าหรือเท่ากับ 12 คูณด้วยลบ1ส่วน2แบบนี้นะคะ โอเค จากนั้นเราก็มาตัดทอนนะคะ ลบ2ตัดกับลบ2หมดนะคะ 2ตัดกับ 12 ได้ 6 นะคะ จากนั้นก็จะเหลือ x คูณกับ 1 ก็จะได้ x คูณกับ 1 ก็กลายเป็น x เฉยๆ ใช่ไหมคะ จากนั้น ด้านขวาของเรา 6 คูณกับลบ1 ก็จะกลายเป็นลบ6 แต่มีจุดสังเกตจากสมบัติที่เราคูณด้วยจำนวนลบ เครื่องหมายจะต้องเป็นยังไงเอ่ย จะต้องเปลี่ยน จริงๆจะต้องเปลี่ยนตั้งแต่ที่เรานำมาคูณนะคะ จากนั้นเราก็คงเครื่องหมายที่เราเปลี่ยนไว้ตรงนี้นะคะ เพราะว่าเราคูณด้วยจำนวนลบ เครื่องหมายจึงเปลี่ยนจากน้อยกว่าเท่ากับเป็นมากกว่าเท่ากับนั่นเอง เราก็จะได้คำตอบของอสมการนี้แล้ว ก็คือ เราก็สรุปได้เลยว่า ดังนั้น คำตอบ ของ อสมการ 8 ลบ 2x น้อยกว่าหรือเท่ากับ 20 คือ จำนวน จริง ทุกจำนวน ที่เป็นไงคะ มากกว่า หรือ เท่ากับ ลบ6นั่นเอง จากนั้นเรามาวาดกราฟแสดงคำตอบนะคะ ขั้นแรกเราก็ต้องวาดเส้นจำนวนใช่ไหมคะ โอเค อย่าลืมลูกศรทั้ง2ด้านของเส้นจำนวนเนาะ เสร็จแล้วเรามีตัวเลขที่ปรากฏอยู่ก็คือลบ6นั่นเอง เราอาจจะเอานำลบ6ไว้ตรงกลาง แต่ในทางคณิตศาสตร์ติดลบมากค่ายิ่งน้อย ดังนั้นด้านซ้ายก็ต้องเป็นลบ7ใช่ไหมคะ เพราะติดลบมากค่ายิ่งน้อยลงไปเรื่อยๆ ด้านขวาของลบ6ก็จะกลายเป็นลบ5ลบ4ลบ3ไปเรื่อยๆ อย่าลืมระยะห่างของ สเกลของเส้นจำนวนเนี่ยจะต้องห่างเท่ากันนะคะ เสร็จแล้วเรามีลบ6ปรากฏอยู่แล้วก็ไปวาดวงกลมบนลบ6นะคะ เครื่องหมายมากกว่าเท่ากับ แสดงว่ามีเท่ากับด้วย จุดจะต้องเป็นไงเอ่ย จะต้องเป็นวงกลมทึบนั่นเองนะคะ ก็หมายถึงรวมเจ้าลบ6ด้วยนะ เสร็จแล้วมากกว่าไปทางไหนคะ ไปทางขวานั่นเอง ก็เสร็จแล้วสำหรับตัวอย่างข้อที่7และลักษณะของกราฟที่เป็นคำตอบก็เป็นแบบนี้นะคะ ตัวอย่างที่8นะคะ แก้อสมการ3คูณ x บวก6น้อยกว่าหรือเท่ากับ8คูณ 2x ลบ1และเขียนกราฟแสดงคำตอบนะคะ ก่อนอื่นเลยเราก็เขียนวิธีทำนะคะ จากนั้นก็ขีดเส้นใต้2เส้นให้เรียบร้อยเนาะ เราก็ลอกโจทย์เลยจาก3คูณกับ x บวก6น้อยกว่าหรือเท่ากับ8 2x ลบ1นะคะ เราก็จะต้อง นำ3ที่คูณอยู่เนี่ยคูณเข้าไปทั้งตัวหน้าและตัวหลังนะคะ ของในวงเล็บเนาะเราก็จะได้ 3คูณ x เป็น 3x 3คูณ6เป็น 18 นะคะ เครื่องหมายยังคงเดิมเนาะ เพราะว่าตัวที่คูณเนี่ยเป็น จำนวนบวกนะคะ แล้วก็ไม่ใช่ตัวเดียวกันที่นำมาคูณทั้ง อสมการนะคะ แต่เป็นการคูณตัวเลขเฉยๆ 8 คูณกับ 2x กลายเป็น 8 2 16x นั่นเอง 8 คูณลบ1กลายเป็นลบ8นะคะ จากนั้นเนาะเราก็ พิจารณาดูนะคะ เราก็ เลือกที่มองตรงนี้เนาะเป็นลบ8นะคะ เราต้องการให้ลบ8หายไป เราก็ต้องบวก8นะคะ ทั้งสองข้าง ของอสมการเลยใช่ไหมคะ ก็จะได้ 3x บวก 18 แล้วก็บวก 8 นะคะ น้อยกว่าหรือเท่ากับ 16x ลบ8 แล้วก็บวก 8 นะคะ ด้านหลังตรงนี้ลบ8บวก8หมดไปใช่ไหมคะ ก็จะได้ 3x บวก 26 น้อยกว่าหรือเท่ากับ 16x นะคะ จากนั้นเราก็ เลือกมองนะคะ เราต้องการทำตัวแปรให้เหลือ x เพียงตัวเดียวนะคะ เราก็เลยเลือกที่จะ กำจัด 3x ด้านนี้ให้หมดไปนะคะ มีบวก 3x อยู่ต้องการให้หมดไปก็ต้องบวกด้วยจำนวนตรงข้ามก็คือต้องบวกด้วยอะไรคะ บวกด้วยลบ 3x ทั้งสองข้างนะคะ ก็จะได้ 3x บวก 26 เดิมอยู่แล้ว แล้วก็บวกด้วยลบ 3x นะคะ ด้านขวาก็บวกด้วยลบ 3x เหมือนกันนะคะ สมบัติการบวกไม่มีการเปลี่ยนเครื่องหมายใดๆใช่ไหมคะ ก็คงไว้ 3x บวกลบ 3x หมดไปค่ะ ด้านซ้ายเราจะเหลือ 26 น้อยกว่าหรือเท่ากับ 16 ตัวนี้นะคะ มี x ด้วยเนาะ 16 บวกลบ 3x ก็จะเหลือ 13x นั่นเองนะคะ จากนั้นเราต้องการทำให้เหลือตัวแปร x เพียงตัวแปรเดียว ซึ่งมี 13 คูณอยู่ เราต้องการทำให้มัน หมดไปใช่ไหมคะ ก็ต้องคูณด้วยอะไรเอ่ย ใช้สมบัติการคูณแล้วเนาะ คูณ ด้วย 1 ส่วน 13 ทั้งสองข้างนะคะ จะได้ 26 คูณด้วย 1 ส่วน 13 นะคะ เครื่องหมายเหมือนเดิม ไม่เปลี่ยนเพราะว่าเราไม่ได้คูณด้วยจำนวนจริงลบใช่ไหมคะ แต่นี้เราคูณด้วยจำนวนจริงบวก ดังนั้นเครื่องหมายจะต้องเหมือนเดิม 1 ส่วน 13 แบบนี้ เสร็จแล้วเราก็หาคำตอบ 13 ตัด 26 ได้ 2 ครั้ง 13 ตัด 13 หมดไป ก็จะเหลือ 2 คูณ 1 ก็กลายเป็น 2 นะคะ น้อยกว่าหรือเท่ากับ x คูณ1ก็กลายเป็น x แต่โดยปกติแล้วเนี่ยเราจะนิยมเขียน x อยู่ด้านซ้าย เครื่องหมายก็ต้องหันเหมือนเดิมนะคะ ก็จะได้ คำตอบก็คือดังนั้น คำตอบ ของอสมการ 3 คูณ x บวก 6 น้อยกว่าหรือเท่ากับ 8 คูณ 2x ลบ 1 คือ จำนวน จริง ทุก จำนวน ที่เป็นไงคะ ที่ มากกว่า หรือ เท่ากับ 2 นั่นเองนะคะ เราก็มา วาดกราฟแสดงคำตอบกัน ก่อนอื่นเรามาวาดเส้นจำนวนใช่ไหมคะ เราก็ ลากเส้นจำนวนมาโดยที่ต้องมีปลายลูกศรทั้งสองข้างนะคะ แสดงว่ามันจะต้องไปได้อีกเนาะ เสร็จแล้วเราก็ไปดูคำตอบของเรามีเลข 2 ปรากฏอยู่ในเส้นจำนวนเราก็อาจจะมีเลข 2 อยู่ ด้านขวาก็เป็น 3 4 5 ด้านซ้ายก็ไล่ลดลงมานะคะ แบบนี้เนาะ จากนั้นมีเลข 2 ปรากฏอยู่เราไปวาดวงกลมเหนือเลข 2 มากกว่าหรือเท่ากับ มีคำว่าเท่ากับวงกลมต้องเป็นทึบ มากกว่าไปซ้ายหรือขวาเอ่ย ไปทางขวานั่นเอง แล้วก็วาดหัวลูกศรก็จะได้กราฟแสดงคำตอบมาแล้วนะคะ ตัวอย่างข้อที่ 8 ก็แบบนี้นะคะ ตัวอย่างที่ 9 นะคะ แก้อสมการ 3x บวก8ส่วน 2 ไม่เท่ากับ 6x ลบ12ส่วน 6 นะคะ และเขียนกราฟแสดงคำตอบนะคะ ก่อนอื่นเลยเราก็ไปเขียนวิธีทำนะคะ เสร็จแล้วก็ขีดเส้นใต้ 2 เส้นนะคะ แล้วก็ ล็อกโจทย์ใช่ไหมคะ จาก 3x บวก8ส่วน 2 ไม่เท่ากับ 6x ลบ12ส่วน 6 นะคะ จากนั้นเราพิจารณาดูนะคะ ด้านขวาของเราเนี่ยมีส่วน 6 อยู่เนาะ เราต้องการให้ส่วน 6 อันนี้หายไปก่อน เราก็จำเป็นจะต้องคูณ 6 ทั้งสองข้างใช่ไหมคะ เราก็คูณ 6 ทั้ง สองข้างนะคะ ก็จะได้ 3x บวก8ส่วน 2 คูณ 6 ไม่เท่ากับ 6x ลบ12 ส่วน 6 คูณ 6 นะคะ จากนั้นเราก็ ด้านขวาตัดกันหมดเนาะ แล้วก็ด้านซ้าย 6 กับ 2 ตัดกัน 2 ไปตัด 6 เหลือ 3 เสร็จแล้วเราก็จะได้ 3 ใช่ไหมคะ อยู่ด้านซ้ายเนาะ มันก็คือการคูณกันแบบนี้ เราก็จำเป็นจะต้องนำ 3 กระจายเข้าไปทั้งสองข้างใช่ไหมคะ ก็จะได้ 3คูณ3เป็น 9x 3คูณ8 3 8 24 ใช่ไหมคะ ไม่เท่ากับ 6x ลบ12 นะคะ โอเค จากนั้นพิจารณาด้านขวาต่อ ด้านขวามีลบ12 อยู่ ต้องการให้ลบตัวนี้หายไป ก็ต้องบวกด้วย 12 เข้าไปใช่ไหมคะ เราก็เลือกที่จะบวก 12 ทั้ง 2 ข้างใช่ไหมคะ ก็จะได้ 9x บวก 24 บวก 12 ไม่เท่ากับ 6x ลบ 12 บวก 12 ด้านขวาของเราลบ 12 บวก 12 หมดไป ด้านซ้ายก็จะเหลือ 9x ก็จะได้ 9x 24 บวก 12 ก็กลายเป็น 36 นะคะ ไม่เท่ากับ 6x แบบนี้นะคะ จากนั้น ด้านซ้ายของเรานะคะ มี 9x อยู่ใช่ไหมคะ แต่ด้านขวาของเรามี 6x อยู่ เราต้องการให้เหลือตัวแปรเพียงตัวเดียวนะคะ เราก็เลยเลือกจะนำ 9x ให้มันหายไปนะคะ โดยที่มี 9x เป็นบวกอยู่ เราก็ต้องบวกด้วยจำนวนตรงข้ามก็คือบวกด้วยลบ 9x เข้าไปทั้งสองข้างนะคะ ด้านซ้ายของเราก็จะได้เป็น 9x บวก 36 บวกลบ 9x นะคะ ไม่เท่ากับ 6x บวกลบ 9x นะคะ จากนั้นด้านซ้ายลบ 9x บวกลบ 9x หมดไป จะเหลือ 36 ไม่เท่ากับ 6x บวกลบ 9x ก็จะกลายเป็นลบ 3x แบบนี้นะคะ จากนั้นลบ 3 คูณอยู่กับ x ใช่ไหมคะ เราต้องการให้เหลือตัวแปร x เพียงตัวเดียว ดังนั้นก็ต้องคูณด้วยอะไรคะ คูณลบ1ส่วน3เข้าไปใช่ไหมคะ ทั้งสองข้าง ก็จะได้ 36 คูณกับลบ1ส่วน3ไม่เท่ากับลบ 3x คูณลบ1ส่วน3เข้าไปนะคะ เราก็ตัดทอน 3 ตัดกับ 36 ได้ 12 3 ตัดกับลบ3นะคะ อันนี้อาจจะเป็นลบอยู่ข้างล่างเนอะโอเค ก็จะได้ลบ12 ไม่เท่ากับ x นะคะ หรือเปลี่ยนตัวแปร x มาอยู่ด้านซ้ายไม่เท่ากับลบ12 ก็ได้นะคะ ดังนั้นคำตอบของเราก็สามารถสรุปได้เลยว่าดังนั้นคำตอบของอสมการ 3x บวก8ส่วน2ไม่เท่ากับ 6x ลบ12ส่วน6คือ จำนวนจริงทุกจำนวน ที่เป็นยังไงคะ ที่ไม่ใช่ ลบ12นั่นเองนะคะ เราก็ไปวาดกราฟ ซึ่งวาดเส้นจำนวนมาก่อนเลย มีตัวเลขอะไรปรากฏอยู่ในคำตอบ10ลบ12ใช่ไหมคะมาใส่ลบ12ติดลบมากค่ายิ่งน้อย ด้านซ้ายก็ต้องเป็นลบ13นะคะ ด้านขวาก็ต้องเป็นลบ11ลบ10ไปเรื่อยๆ จากนั้นมีเลขลบ12ปรากฏอยู่ เราก็ไปวาดวงกลมบน เลขลบ12นะคะ ไม่ใช่12ดังนั้นที่เหลือใช่หมดเลย เราก็ไปทั้งซ้ายและขวา มีหัวลูกศรด้วยนะคะ แสดงว่ามันสามารถไปได้เรื่อยๆนะ ยกเว้นอยู่ลบ12ตัวเดียว ก็จะได้ลักษณะของกราฟแบบนี้นะคะ โอเค สำหรับตัวอย่างข้อที่9ก็มีเท่านี้นะคะ สำหรับเรื่องนี้ให้นักเรียนไปฝึกทำในแบบฝึกหัดที่3ข้อที่1 2 3นะคะ ลักษณะคล้ายกับโจทย์ที่ครูยกตัวอย่างเลยนะคะ เรื่องนี้ครูก็ฝากไว้เท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ